WALK in สนับสนุนโดย ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับ WALK in สัปดาห์นี้ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่แถวย่านจตุจักร และแน่นอนที่สุดซ้ายมือนี้ ตลาดอตก เชื่อไหม อยู่บนโลกนี้มา สี่สิบ กว่าปี เพิ่งจะได้ตั้งใจอ่านจริงๆว่าอตกเนี่ยคืออะไร อ๋อ องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ก็เลยอยากรู้ว่า องค์การตลาดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร โหก็ต้องทำมานานแล้วดิ ก็เลยไปค้นประวัติ ว่าองค์การเนี่ยที่ช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยนะเขาจัดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนมาถึงตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเนี้ย ครบ สี่สิบเก้า ปี มีอายุเยอะกว่าผมอีก แล้วเชื่อไหมอตกเนี่ยอย่างที่บอกไม่เคยมาตั้งใจอ่านจริงๆว่าอตกเนี่ยคือองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร วันเนี้ยนึกภาพออกแล้ว มิน่าล่ะ ในนั้นถึงมีของกินอะไรมากมายผักพืช มีทุกอย่างผลไม้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจัดทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ตามยุคตามสมัยตามความพัฒนาของสังคมนะวันนี้พาเดินเล่นอตก เรามาดูกันว่าอตกในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยจากที่เขาจัดสรรทุกอย่างเข้าที่เป็นระบบแล้วเนี่ย แต่ละโซนมีอะไรบ้างไป
ในเมืองซีวิไลผู้คนหลากหลายรีบร้อนรวดเร็วและต่างก็กลัวไม่ทัน เบื่อการแข่งขัน กันที่พันละวันเลยล็อบบ้านมาพันกันวันละอัน
คือจะมาที่ตลาดอตกเนี่ยอย่างแรกเลย พกเงินมาเยอะๆ เพราะว่ามีเท่าไหร่หมดเท่านั้นเพราะว่าของที่มีที่นี่นะครับผมคือของคุณภาพทั้งนั้นเขาคัดสรรของดีๆมาไว้ในนี้หมดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับว่าจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคือเขาจะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมเพื่อให้ นะฮะชาวสวนชาวเกษตรกรต่างๆเนี่ยนะครับผมมาเขาเรียกมา exhibit นะครับผลผลผลิตของตัวเองจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่ของสดอย่างเดียวแน่นอนของดีมันก็ต้องมีการยกระดับการยกระดับก็คือมีทั้งของสดจนไปถึงการแปรรูปการคิดค้นสูตรใหม่ๆนะครับผมที่เอามาขายมาเป็นทั้ง snack เป็นทั้งโอ้อะไรอีกมากมายอยู่ในนี้หมดอย่างที่บอกมีหมดใช้หมดจริงๆมาเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะครับผมแต่ว่าที่นี่ก็จะมีเจ้าประจำที่เขาแบบว่าเป็นตำนานอยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันนะไปลุยเลยดีกว่า
WALK in มาได้ตลอดเลยนะคะ ที่ตลาดอตกค่ะ
Walk in มาได้เลยนะคะ นี่ร้านคุณจูไทยธานีค่ะ มีผลไม้ทุกชนิดนะคะ Walk in มาได้เลยค่ะ
Walk in มาได้เลยนะคะ ผักสดๆ ใหม่ๆค่ะ
Walk in มาได้เลยค่ะ
Walk in มาเลยนะคะ ก้านยาวร้านนี้เลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเข้ามาก็รู้สึกอบอุ่นเลยมีนะฮะ เจ้าของร้านค้าต่างๆทักทายนะครับมีหมดเลยทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่แบบว่าข้าวสารจนถึงเครื่องสมุนไพรขนมเสื้อผ้า ขวานจอบ เสียมมีหมดพี่จ๋า
จ๋า
อยู่กับตลาดอตกมากี่ปีแล้วนะ
อ๋อปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกมาที่ตลาดอตก
อ๋อหนึ่งคุณไม่ต้องคิดมากเลยว่าอตกเนี่ยมันมีของดี
อืม
ทุกทุกอย่างที่อตกนี่คัดสรรมาแล้วค่ะ
แปลว่าของเราเนี่ยก็คือของดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาอยู่ที่อตก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กว่าจะเข้ามาได้ยากไหม
อ๋อไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลยแล้วอันนี้ของของพี่นี่มาจากที่ไหนครับ
ค่ะ มาจากโรงงานโดยตรงเลยค่ะ
โรงงานโดยตรงเลยโรงงานที่ทำกันเองเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่นครปฐมค่ะ
นครปฐมก็ยังต้องมาอยู่กรุงเทพที่อตกนี่มีน้ำพริกทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
พริกแมงดาพริกตาแดงน้ำพริกปลาร้าบองเดี๋ยวปลาร้าบองเอากลับบ้าน
ค่ะ
คือวันนี้เหมือนพาท่านผู้ชมมาจ่ายตลาดไงก็ไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าเพลินมาก
ค่ะลองชิมได้ค่ะ
แต่ที่นี่เขาบอกว่าเปิดทุกวันเนาะไม่มีวันหยุด
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาก็มาเช้าหน่อย
ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเอาช้อนใหญ่ก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะค่ะ
นั่นนะอันนี้ได้ครับ อืมถ้ามาก็มาช่วงเช้านะครับเพราะว่าประมาณสี่โมงนี่วายหมดแล้ว
ก็มีของอยู่ค่ะ
ก็ยังมีได้ใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวนี้ของเยอะจริงๆ
ค่ะ
เราใช้ใจนำดำเนินชีวิตไม่คิดวุ่นวายกับสิ่งไหน วิธีของเรา slow life เป็นฮิปปี้เดินดีดาดีดุมเด็กดีดุมดุมดุมทุนนิยมไม่สนหรอกไม่เคยใส่ใจ เป็นฮิปปี้เติมดีดุมเด็กดีดุมพันไทย ใครจะว่าเราเพียงแต่ฉันไม่เคยเบียดเบียนใคร
ไส้กรอกปลาแนมหนึ่งชุดครับ แล้วก็เมี่ยงลาวหนึ่งกล่องครับ เย่เย่ แบบเนี้ย สบายใจแล้วจะบอกเลยนะว่าคือคุณอยากได้อะไรคุณมาที่นี่มีหมดนะครับผมของโดยเฉพาะเรื่องของกิน เป็ดพะโล้ก็มี นะมีทุกอย่างอ่ะร้านนี้แบบว่าคือพวกโหผัดพริกแกงผัด ผัดพริกขิงทุกอย่างซีฟู้ดมีหมด และที่สำคัญมีร้านข้าวแกงร้านหนึ่งนะครับผมแต่เขาไม่มีที่นั่งให้สวัสดีครับผม เขาแบบว่าขนมไทยก็มีนะมีร้านข้าวแกงอยู่ร้านหนึ่งที่ ไม่ได้ให้นั่งกินนะแต่ว่าคุณก็สามารถมาเลือกกับข้าวแบบข้าวแกงเข้าใจเมื่อก่อนจะกับข้าวสามอย่างใช่ไหมข้าวจานหนึ่งกับข้าวสามอย่างอันนี้ก็มาคุณอยากกินอะไรก็ นะครับผมสั่งเขาตักใส่ถุง กลับบ้านได้ โอ้โหคือพูดง่ายวันนี้มาอัปเดตกันว่าอตกเนี่ยทุกอย่างที่เขาเลือกแล้วก็คัดเข้ามาอยู่ในตลาดของเขานั้นล้วนแล้วคุณภาพทั้งนั้นขอโทษนะ โอ้โหแม่คุณเอ้ย ไปตลาดคุณ ไม่ต้องไปถึงแบบระยองพัทยาคุณได้คุณได้กุ้งขนาดนี้นี่คือกุ้งกุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำ นี่กุ้งอะไรจ๊ะ กุ้งแม่น้ำใช่ไหมเออกุ้งแม่น้ำเออไม่ต้องไปถึงอยุธยาคุณก็ได้กินกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้แล้ว นะครับคือที่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกินอะไรข้าวแกงนี่หมูหมูสับปลาเค็มโอ้โห เฮ้ยมีทุกอย่าง มะขามป้อม มะขามป้อมลูกใหญ่มากที่ที่เมื่อกี้อ้าปากหวออยู่ มะขามป้อมพันธุ์อะไรครับเนี่ย พันธุ์อินเดียส่วนนี้ก็มะม่วงเบา มะม่วงเบามาจากตรังหรือเปล่าแถวแถวนั้นนะฮะแถบนั้น เอามาเอามะขามป้อมเนี่ยมะม่วงเบากินบ่อยมะขามป้อมไซส์นี้ยังไม่เคยกินเลย เอาชุดหนึ่งจ้ะ น้ำจิ้มยังไงดีฮะเป็น อ๋อนี่กะปิกะปิกะ
อันนี้กะปิโวอันน้ำปลาหวานค่ะ
เอากะปิโวเนี่ยครับกะปิโวเนี่ยครับ
ใช้อันนี้นะคะ
ครับผมได้ครับ คือหลายๆคนก็แบบ พี่คิดมีอะไรที่แบบว่าไม่กินบ้างไหม เก้าอี้ขาเก้าอี้กับรองเท้า <laughs> นี่ไม่กิน ขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานจ่ายตังค์ให้นะครับขอบคุณครับไปต่อไปดูรอบนอกกัน
ขอขอบคุณรายการช่องเจ็ดรายการ WALK in นะคะที่มาถ่ายทำรายการแห่งนี้ให้ประชาชนได้มีโอกาสมาเลือกช็อปที่ตลาดอตกตลาดอตกแห่งนี้การสัญจรเดินทางสะดวกค่ะมีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน บี ที เอส แล้วหากใครจะมารถยนต์ก็สามารถมีที่จอดรถรองรับได้ถึงเจ็ดร้อยคันมีอาคารจอดรถหกชั้นอยู่ด้านหลังนะคะ อย่าลืมนะคะอตกค่ะ
Walk in. Walk in.
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะแต่เวลามาถึงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ชวนให้เราเดินให้เราแบบ ซื้อให้เราดูให้เราจับทุกอย่างไปหมดดูเด็กของแห้ง กระเพาะปลาทุกอย่างโอ้โห เยอะแต่ว่าอย่างหนึ่ง โทษทีนะฮะพูดพูดหยุดหยุดเปิดมาก็มันก็ นะลายหูลายตาไปหมดคือทุกอย่างมันมันน่าจับต้องน่าซื้อไปหมดเลยแต่ว่า จุดเด่นเลยของอตกที่เราจำความได้ตั้งแต่เด็กเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณแม่หรือว่าครอบครัวที่บ้านจะมากันเพราะสมัยก่อนเนี่ยนะยังเป็นเขาเรียกว่า เป็นวัฒนธรรมของการทำอาหารกินที่บ้านนะฮะเยอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่สมัยก่อนแน่นอนวันสุดสัปดาห์เนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็ต้องมาเจอกันนะในหมู่ญาติๆสิ่งหนึ่งเลยที่คนเมืองชอบมากที่สุดเวลามาอตกคืออาหารทะเล ซีฟู้ดเวลาบอกซื้อปูต้องไปซื้อปูที่อตกตัวใหญ่ราคาดีอย่างนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็เริ่มเข้าสู่โซนแบบว่าแล้วเมื่อกี้โซนของแห้งนะครับผมเริ่มหมดแล้วก็จะเข้าสู่โซนของผักสดต่างๆแล้วถ้าเลี้ยวไปนิดเดียวน่ะคุณเอ้ย นึกว่าแบบอยู่ตลาดปลาแถวแบบว่าแบบบางแสนแถวแบบอืม ว้า คือ อันนี้ก็สวรรค์ของเชฟสวรรค์ของคนที่ชอบทำอาหารมีหมดครับผมอยากได้ปลาอะไรล่ะ กบก็มี นะฮะอันนี้ก็เป็นโซนของปลา เรามาดูกันเรื่อยๆ สวัสดีครับพี่จ๋า
สวัสดีค่ะพี่
พี่ชื่อร้านอะไรเนี่ยร้านมาลีร้านมาลีอตกอยู่กับอตกมากี่ปีแล้วครับ
มาลีค่ะ เกือบสี่สิบปีแล้วค่ะ
เกือบสี่สิบปี
ใช่ค่ะตั้งแต่รุ่นน้าเลยค่ะใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าตั้งแต่ยุคแรกๆเลยแสดงว่าถ้าเกิดสมัยที่ คุณแม่ผมคุณตาผมทุกคนเวลาจะมาซื้ออาหารทะเลอตก ในรุ่นที่ผมเกิดแล้วก็คงจะแถบๆนี้แหละ
ร้านมาลีใช่ค่ะ
ร้านมาลีแน่นอน
ค่ะ
คือการแข่งขันในตลาดนี่มีเยอะไหมในในการขายของหมายถึงว่าร้านที่มีของคล้ายๆกันเหมือนกันเลยไงพี่
มีค่ะ ก็มีของคล้ายๆกันหลายๆร้านนะคะ แต่พวกเราเป็นเพื่อนกันค่ะ ไม่แข่งขันกันค่ะ
อ่า ก็คือเขาเรียกเอื้อกันอะไรที่ตรงนี้วันนี้เราไม่มีไปทางนี้สิคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะมันถึงอยู่กันได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สี่สิบปีเราทำยังไงฮะที่จะดึงใจลูกค้าของเราไว้พี่
ที่นี่ซื่อสัตย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ ซื่อสัตย์ของคุณภาพ
อ่า
สดคือบอกสด
อืม
ไม่สดคือบอกไม่สด ถ้าแล้วถ้าซื้อไปนี่
อ่า
มีปัญหาเอามาเปลี่ยนได้
อย่างนั้นเลย
เราคืนให้
มีมีให้เคลมได้ด้วย
มีให้เคลมได้ค่ะ
อันนี้ผมถามหน่อย คำที่เขาแบบว่านิยามที่คนชอบพูดว่าหัวตกมีทุกอย่างก็จริงอะแต่ของแพง อย่างนี้เราเป็นแม่ค้าเราว่าไงเนี่ย
แพงแต่มีคุณภาพค่ะพี่
ทุกร้านบอกอย่างนี้หมดเห็นไหมถ้าของมันมีคุณภาพแล้วมันจะมีราคาของมันเนี่ยมันผิดตรงไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นคือบางครั้งถูกและดีเนี่ยหาได้ยากมีไหมก็คงมีแต่ก็หายากอะแต่ถ้าเกิดของดีแล้วที่มันมีราคาที่เหมาะสม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ถูกไหมอย่างกุ้งไซส์นี่กี่ตัวโลครับพี่
ตัวนี้ตัวละสี่ขีดค่ะ สามตัวโลกว่า
สามตัวโลกว่า
ใช่ค่ะ
อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับ
พันสองค่ะ
สามตัวโลกว่า
สามตัวโลกว่า
พันสอง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดปูอย่างวันนี้ปูไซส์ดีๆเรามีไซส์ไหนปู
เป็นเนื้อปู
เป็นเนื้อใช่ไหมครับวันนี้อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ เป็นเนื้อปู
เป็นเนื้อแบบว่าแกะมาแล้ว
แกะมาแล้วค่ะ
อันนี้คือมีทั้งเนื้อปูแยกประเภทด้วยเป็นแบบ
ใช่ค่ะ เป็นไซส์ขนาดนี้จัมโบ้สุดเลยค่ะ
อันนี้กรรเชียงเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะถ้ากรรเชียงจะติดพายแบบนี้ค่ะ
อ๋อเนื้อ อ๋อก็จะติดแบบ
ถ้ากรรเชียงจะติดพาย
ก็ติดให้รู้เลยว่าเนี่ยคือกรรเชียง
ใช่ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่และราคาเท่าไหร่แบบนี้
อันนี้อ่ะลองชั่งดู
ครับ ครึ่งโล สะดวกสบายคุณภาพดีแบบนี้ครึ่งกิโล กินคนเดียวเพลินๆกี่ตังค์
เก้าร้อยห้าสิบค่ะ
ไม่ถึงพันเอาสิครับ <laughs> หนึ่งชุดครับผม
ค่ะ
และอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องไปต่อว่าจะถึงบ้านได้กินนี่เราทำยังไงฮะ
แพ็คแพ็คกล่องให้ค่ะ ใส่น้ำแข็งให้
มีกล่องให้ด้วย
ใช่ค่ะ
กี่กี่ตังค์ฮะกล่อง
กล่องอย่างนี้ไม่คิดค่ะแถมเลย
บ้านเราสบายสบายกำหนดชีวิตของเราเอาเองไม่เห็นต้องมีเจ้านายอายอาย ไอเราสไตล์กวนๆชอบทวนกระแสไม่สนไม่แคร์ไม่แลในนโยบายอายอาย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับผม โอ้โห ไม่เป็นไรครับไปส่งได้ด้วย ไม่เป็นไร ถือเอาได้ฟิล <laughs> พี่ไปส่งเลยก็ดี โอ้ปูถุงเดียวน้ำแข็งยังหนัก แต่ว่าก็เพื่อความสดให้กับลูกค้าจริงๆนี่คือสิ่งที่เขาจัดให้ขอบคุณนะครับ แต่ติดกันร้านนี้บอกเลยว่าก็คงเป็นเชิญครับผม ติดกันตรงข้ามกันร้านนี้ก็คืออีกหนึ่งในตำนานและเชื่อว่าอยู่กับอตกมานานมากก็คือหนวดอตก
ค่ะ
สวัสดีครับมาครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เขียงเนื้อของเราเนี่ยอยู่มากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ตลาดเปิดยังไม่เป็นเป็นตลาด
ยังไม่เป็นตลาดเลยยัง
กลางเต็นท์
ยังเป็นกลางเต็นท์อยู่เลย
อ่าขายใต้ต้นไม้
ขายใต้ต้นไม้
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่เคยหนีไปไหนเราอยู่กับเขามาตลอด
ก็อยู่ที่นี่ใช่
และเราก็เป็นเขียงเนื้อแบบเต็มรูปแบบเจ้าแรกๆคือนี่คือมีแยกส่วนให้นี่หนอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มีแยกส่วนให้หมดเลยอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้เป็นน่องค่ะ
อันนี้น่อง
ค่ะ
อันนี้
สะโพกค่ะ
สะโพก
อันนี้ริบอาย
ริบอาย
ค่ะ
เนื้อของเรานี่ก็คือเป็นเนื้อแบบว่ารุ่นรุ่นเดิมก็คือเพิ่งเป็นโคขุน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโคนมกับโคขุน
ค่ะค่ะ
นะก่อนที่จะมีวากงวากิว
ใช่
เราเป็นเนื้อที่ทำอาหารไทยแล้วอร่อย
ค่ะใช่
เราเป็นเนื้อที่เอาไปทำแกงเขียวหวานแล้วสุดยอด
ค่ะ
นะครับแยกไว้ให้ทุกส่วน
แล้วตัวนี้ขายดีที่สุดเป็นเนื้อเค็มมันแทรก
อ่า อย่างนี้เราขายยังไงฮะ
โลละหกร้อยค่ะ
โลละหกร้อยแต่คือทำมาให้เสร็จเรียบร้อยคุณไม่ต้องไปมั่วหั่นเองใช่
ค่ะ ทำเสร็จไปถึงทอดได้เลยค่ะ ค่ะ
คือคือซื้อกับเราเนี่ยรู้คุณจะรู้เลยว่าคุณได้ส่วนไหน
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กับอตกมาตลอดคือผมเข้าใจแหละอตกเป็นที่ที่ที่มีแต่คนอยากที่จะเข้า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ทำไมคนเก่าอย่างเรา ก็ไม่ออกเหมือนกันทำไมเราถึงอยู่กับเขาไปตลอด
ก็ เรามีลูกค้าแบบที่นี่อยู่แล้วเนี่ยแล้วมันเป็นอะไรที่มาตรฐานอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ แล้วทำไมสิ่งถึงสิ่งถึงเรียกลูกค้าแบบว่าทุกระดับต้องมาที่อตก
ก็เราก็แบบว่ามีของให้เขาเนี่ยมั่นใจว่าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังอ่ะ
ครับ
ถ้าไหนดีเราก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดีอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่หนวดอตกอีกหนึ่งร้านสำหรับเขียงเนื้อสำหรับคนคอเนื้อสายเนื้อนะครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนผู้หลักผู้ใหญ่มาซื้อกันเต็ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างนึงครับ เวลาโทรมาเนี่ยถามเขาด้วยว่าลูกชิ้นเนื้อวันนี้หมดหรือยังหรือทำหรือเปล่าพอได้ข่าวว่าอร่อยมากแต่ว่าโปรดิวเซอร์ผมก็เป็น
ค่ะ
ขาประจำร้านนี้แต่ มาทีไรก็ไม่มีวันนี้มาถ่ายกันเนี่ยอยู่หลังกล้องเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีก็ถือว่าอดวันหลังโทรมานะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่คือน้ำใจและความน่ารักของพี่น้องนะครับผมชาวอตกพูดง่ายๆไม่เสียแรงไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือบอกแล้วต่อให้ร้อนก็เดินเพลินเพลินมากมายเพราะได้ของฟรี
ค่ะ
ไม่ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Walk in. Walk in.
Hey. Yeah.
นี่เดินเพลินๆไปเวลาจะหมดอีกแล้วคือบอกเลยว่ารายการเราเนี่ยเวลาไม่พอจริงๆแต่เอางี้แล้วกันก่อนกลับเนี่ยวันนี้มาอตกก็เพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับผมก็มีแผนที่จะทำอาหารกินกันที่ครอบครัวแล้วอยากกินอะไรเดี๋ยวนี้อาหารยอดฮิต ไม่หมูกระทะก็ชาบูพอเราสายเนื้อเราจะไปชาบูเขาบอกพี่ไปอตกใช่ไหมมีร้านหนึ่งพี่จะว้าวมากเพราะว่าเขาอ่ะสามารถเขาเรียกว่าสไลด์เนื้อเป็นแบบว่าไปให้พี่ไปทำชาบูได้เลยไม่ต้องไปนั่งสไลด์เองแต่พอมาถึงแล้ว มันเกินกว่าที่เพื่อนบอกกว่าที่น้องบอกเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากชาบูใช่ไหม เอาไปเลย เอาเซตไหนล่ะ มีหมดราคาถาดนี้ห้าร้อยหกสิบห้ามันแทรกแบบนี้นะครับผมมีหมดทุกคัดให้คุณคือไม่ใช่เลือกแล้วเขามานั่งสไลด์ให้คุณคุณเปิดคุณหยิบไปเลยแล้วสีก็สดใหม่ตลอดเวลานะครับผม คืออย่างนั้นเนี่ยก็ต้องขออนุญาตแบบเร็วๆคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเพิ่งแปลงร่างใหม่เอาล่ะมาถึงก็ต้องมาคุยกันดีกว่านะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณอะไรบ้างฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
แก้มค่ะ
คุณแก้มคุณน้ำตาลคุณ คุณโอ๊ตใครทำอะไรบ้างอยู่ที่ร้านนี้
อ่า อันนี้เป็นปกติที่อยู่หน้าร้านเลยค่ะ จะเป็นคนนี้เป็นพี่ผู้จัดการร้านค่ะใช่แล้วแล้วหนูก็จะเป็น
เป็นผู้จัดการร้านคุณตาลคือ
manage ทั้งหมดเลยค่ะดูแลทุกอย่าง
แมเนจทั้งหมดและคุณแก้ม
เป็นคนที่เขาชี้นิ้วสั่งให้หนูก็ต้องทำตามทีนึง
โอเคพอพอจะนึกภาพออกแต่เดี๋ยวก่อนเห็นบอกว่าเพิ่งแปลงร่างเขียงเนื้อของเรา
ใช่ค่ะ
ก็คือคุณแม่ของคุณตาล
ใช่ค่ะ
จนกลายมาเป็น
เป็นร้านบ้านเนื้อ
ร้านเนื้อ เออเป็นบ้านเนื้อ
บ้านเนื้อแต่ว่าก็ยังให้ชื่อคุณแม่อยู่ด้วยค่ะ
เอ๊ะ เจรัตแต่อะไรมันดลใจให้เราเปลี่ยนโฉมทุกอย่างคือเอาอย่างนี้พูดง่ายๆเหมือนเอาซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ยี่ห้อหนึ่งซึ่งหลายๆคนคงรู้จักมาไว้ที่นี่มีคัดทุกอย่างทีโบนสเต็กคือถ้าเกิดคอชาบูก็ไปชาบูใครจะเป็นคอแบบเนื้อไทยแบบว่าเนื้อไทย
มีหนามีบางให้ด้วยนะคะ
ใช่เนื้อแดดเดียว
ที่แบบเอาไปทำอาหารไทย
ใช่
ก็จะมีถ้าเป็นแบบว่าของยุโรปก็จะมีคัดหมดเลย tenderloin ribeye sirloin มีหมดแต่วันแรกที่ลุ้นน่ะลุ้นไหมเพราะในขณะที่เราอยู่อตกเรามองข้ามไปนั่นยังเป็นวิถีเดิมแต่เรามาเป็นแบบใหม่อย่างเงี้ยเราเรา
ใช่ ลุ้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนคนคนรุ่นเก่าอะเขาอาจจะยังไม่ค่อยชินกับแนวที่มันเป็นของแบบ
เออ
frozen อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเวลาลูกค้าเข้ามาบางทีเขาก็เหมือนเดินมาบอกเราว่าอ่ะอยากได้ไปทำเนื้อสเต็กนะ อยากได้ไปทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งบางทีเนื้อไทยเราที่เป็นตัวไทยโคขุนเลยค่ะ
เออ
มันไม่ค่อยตอบโจทย์
อืม
ใช่ พอเรามาตัวเราก็จะบอกเขาว่าอ่ะมีตัวนี้นะที่เป็นพันธุ์ไทยเฟนที่มันสามารถเอามาทำสเต็กได้เลยแค่แบบโรยเกลือพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า แล้วก็ทำให้ ลูกค้าของเราสามารถเลือกสรรได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
ได้รู้ว่าฉันกำลังจะหยิบส่วนไหน
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายให้ได้มากขึ้นด้วย
สะอาดมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ สะอาดจริงๆสะอาดแล้วคือน่าซื้อจริงๆเอาเป็นว่าผมก็บอกไปแล้วว่าวันนี้ผมจะมาซื้อเนื้อชาบูแต่ผมไม่นึกว่ามันจะว้าวขนาดนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อค่ะ หนูมีจัดไว้ให้แล้วสำหรับพี่ชาคิดโดยเฉพาะให้ไปลอง test เลยว่า ถ้าพี่ชาคิดอยากกินเนื้อก็คือมาที่นี่ได้เลยตอบโจทย์แน่นอน
จะมาอตกทุกอาทิตย์
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วผมฝากไว้เลยนะครับผมอีกหนึ่งร้านดั้งเดิมที่ไม่เดิมอีกต่อไปนะครับกับบ้านเนื้อ
ได้ค่ะค่ะ
X เจรัตนะครับของน้องน้ำตาลน้ำแก้ม
แก้มค่ะ
นะครับและคุณคุณโอ๊ตมาคุณโอ๊ตจะอยู่ประจำ
ใช่
มีอะไรรู้เรื่องหมดว่าส่วนไหนเป็นอะไรอธิบายให้คุณได้หมดเพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นเห็นเขาแพ็คเอาไว้แบบนี้แล้วรับรองหยิบไปแบบไม่งงแน่นอนมาที่นี่เลยและคุณจะได้เนื้อคุณภาพในเกรดและรูปแบบตามที่คุณต้องการ Walk in, walk in, walk in. ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน้ำตาลครับขอบคุณครับ อ่าฝากไว้นะครับบ้านเนื้อ X เจรัตนะครับและนี่แหละก็คือความโชคดีนะครับผมที่ผมได้คือได้รู้สึกนะครับทุกครั้งที่เวลาผม walk in ไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีการต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็น้ำใจงามๆนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะผมหรอกแต่ว่ามันทำให้เราได้เห็นว่าสยามเมืองยิ้มอะว่าทำไมสยามถึงชื่อว่าสยามเมืองยิ้มเนี่ยวัฒนธรรมประเพณีของการเป็นอยู่แบบที่เป็นคนสยามจริงๆชาวสยามอย่างเราจริงๆเนี่ยยังมีอยู่ทุกที่ไปนะครับผมคือมันไม่ได้เป็นอภิสิทธิ์ว่าผมเป็นนักแสดงหรือเป็นอะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยอย่างที่บอกแค่ยิ้มให้กันเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันได้จนตายแล้ว และเมื่อกี้เพิ่งพูดยังไม่ทันจบคำ ที่เราพูดถึงความ เขาเรียกว่าความอบอุ่นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้ำใจของ พวกเราคนไทย อยู่ดีๆก็มีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเดินมาบอกว่าเห็นทีมงานทำงานกันเหน็ดเหนื่อยน่าจะร้อนน่าดูอยากจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวโดยที่ไม่ได้มีข้อแม้ใดๆเลยนะไม่ใช่ว่าโหขอมารีวิวมาโปรโมทหน่อยก็เลยอยากจะมาขอบคุณเขานะครับร้านนี้เลยแม้นสี นะฮะลูกชิ้นปลา นะครับลูกชิ้นปลาแม้นสีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
พรค่ะ
คุณพร
ค่ะ
อันนี้คุณพรต้องต้องต้องขอบคุณคุณพรมากนะเพราะเพราะว่าเห็นพวกทีมงานเหนื่อยแล้วก็จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวตอนแรกแล้วเราเองก็อยากกินแต่ว่าด้วย
ค่ะ
เวลาฝนกำลังจะตกด้วยเราเองก็ต้องปัดงานเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็เลยขอขอบคุณด้วยการที่เดี๋ยวให้กล้องมาถ่ายแล้วกันว่ามีเมนูอะไรบ้างเพราะจริงแล้วคือคุณอะไรนะ
พรค่ะ
คุณพรจะเลี้ยงโดยที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้คิดว่าต้องแบบเปิดกล้องถ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยก็คือแบบว่า
ใช
อยากให้ทีมงานได้มากิน
่ ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยลูกชิ้นปลาแม้นสีเห็นปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
ค่ะ
ถ้านับไปก็อายุเท่าอตก
ใช่ใช่ค่ะ
อยู่มานานหรือยังครับอยู่อตกมา
อืม สักหกปีแล้วค่ะ
หกปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แม้นสีอยู่ที่ไหนมาก่อน
เออส่วนมะลิค่ะขายตอนกลางคืนนะคะสมัยอากงเลยค่ะตอนนั้นนะคะ
สวนมะลิ ขายดีไหมอยู่ตรงนี้
ดีมากเลยค่ะเพราะว่า
ดีมากใช่ไหม
อตกนี่ติดอันดับโลกแล้วแบบคนจีนไหลมาเทมาแบบเยอะมาก
ใช่จะบอกว่าจะบอกว่าคือที่เดินเนี่ยหัวทองหัวดำคนละภาษาอะไรนี่เยอะมากก็คือชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวคือเขาก็ต้องมากันเพราะว่าเป็นที่เลื่องลือว่า
ใช่ใช่ค่ะ ขึ้น
มาเมืองไทยมากรุงเทพหนึ่งที่เลยที่คุณต้องมาคืออตก
ใช่ค่ะ
ก็มีทุกอย่างจริงๆนะครับ
ใช่
อย่างเรานี่คือเราเน้นในเรื่องของลูกชิ้นปลาเลย
ลูกชิ้นปลาใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่จะมีเป็นเกี๊ยวกุ้งค่ะ
เห็นมีเย็นตาโฟด้วย
ใช่ค่ะเย็นตาโฟก็มี
เสียดาย เสียดายจริงๆแต่ก็ต้องขอบคุณสำหรับ
อยากให้คุณชาคริตมาทานมากเลย
เดี๋ยวไว้มากินเดี๋ยวผมไว้พาตัวเล็กมากินด้วยนะนะพาพาแฟนพาตัวเล็กมากินด้วย
โอ้ยดีมากเลยค่ะยินดีเลยค่ะ อยากเจอมาก
ต้องขอบคุณสำหรับน้ำใจของคุณพรจริงๆนะฮะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
และเดี๋ยวเราตัดสินใจเลยว่าเราจะให้กล้องเก็บภาพซึ่งเดี๋ยวให้มาเก็บวันหลังเพื่อที่จะออก อี พี นี้แหละหลังจากที่ผม ก่อนปิดรายการเพื่อที่คุณจะได้น้ำลายไหลเล่นๆอ่ะด้วยโลกแห่งมายา สวัสดีเลยแล้วกันแล้วพบกันนะครับผมกับรายการ WALK in ทุกวันเสาร์สี่โมงเย็นทางช่อง
เย่
Ch7HD กด สามสิบห้า
ค่ะ
และจากนี้ไปเราจะสวัสดีพร้อมกันและจะได้เห็นภาพของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแม้นสีให้คุณน้ำลายเล่นเลยทันทีไป้สวัสดีครับ
เย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ร้านลูกชิ้นปลาแม้นสีนะคะร้านเราจะมีสี่สาขาค่ะมีบะหมี่แห้งยำค่ะแล้วก็บะหมี่เย็นตาโฟค่ะแล้วก็มีเป็นลวกจิ้มนะคะแล้วก็คือกล้วยหั่นลวกค่ะอันนี้เป็น signature ของทางร้านเลยค่ะคือกล้วยเนี่ยคือทีเด็ดของทางร้านเลยแล้วก็เป็นเกี๊ยวกุ้งลวกค่ะเป็นสูตรของคุณแม่ที่แบบทานกันที่บ้านค่ะ WALK in มาได้เลยนะคะทุกที่เลยค่ะสะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ